สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่นะคะ คลิปนี้เราจะมาดูพลังงานโซเมทนะคะ เดือนมีนาคมนะคะ ความรักความสัมพันธ์เป็นแบบโซเมทของ ชาวราศีตุลนะคะ ชาวราศีตุลคือผู้ที่เกิดวันที่ 23 กันยายนถึง 21 ธันวาคม23 กันยาถึง 21 ตุลาคมนะคะ channel ของหมอแจนอภิมหาเศรษฐียึดถือเป็นแบบทางสากลนะคะ ตะวันตกนะ ถ้าคนใดที่มี คิดว่าเช็คดวงเช็คพลังงานของ channel ของหมอแจนนะถ้าเกิดมีพลังงานตรงกับพวกโหราศาสตร์ไทย ดาวศุกร์ดาวจันทร์ดาวอาทิตย์นะคะ ดาวศุกร์ดาวจันทร์ดาวอาทิตย์สามารถดูได้นะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับชาวส่องนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูก่อนนะคะ คนไหนที่จะดูดวงส่วนตัวนะคะอ่านรายละเอียดให้ครบถ้วนก่อนนะคะ ดูดวงเป็นแบบพิมพ์คำถาม 299 บาทนะคะ หมอจะไม่ได้เปิดพื้นดวงให้นะคะ พื้นดวงของคุณนะคะ หมอไม่ได้เปิดนะคะ หมอจะถามเป็นแบบ ให้คุณพิมพ์คำถามนะคะ เช่นเขารู้สึกแบบไหนความรักนะ การงานการเงินอะไรแบบนี้ได้นะคะ แต่เราจะไม่ได้ดูพื้นดวงให้คุณนะคะ เพราะเป็นแบบพิมพ์คำถามเราไม่ดูพื้นดวงให้อยู่แล้วทั้งชีวิตหรืออะไรเราไม่ได้ดูนะคะ นะจ๊ะ คนที่ 599 บาทพูดคุยกับหมอนะคะ เราจะเปิดภาพรวมพื้นดวงให้ด้วยนะคะ การดูดวง1ถึง1ไม่เกินถึง3เดือนนะคะ เราไม่ได้ดูให้ตลอดชีวิตนะคะ ราคานี้นะ ไม่มีนะคะ พื้นดวงตลอดชีวิต 299 บาทไม่มีนะคะ นะ แล้วก็เป็นการหาฤกษ์ยามอะไรกันแล้วแต่นะคะ หรือว่าขึ้นลงศาลหรือว่าจะชนะจะแพ้อะไรอย่างเงี้ยหมอขออนุญาตไม่ตอบนะคะ เป็นแบบคำถาม 299 อะไรแบบนี้นะ เพราะว่าการหาฤกษ์ยามอะไรอย่างนี้ จะมีคนที่นะคะ คือมันไม่ใช่ราคา 299 อ่ะ นึกออกใช่ไหมคะ เพราะว่าพิมพ์คำถามนี่มันเป็นอะไรที่แบบ เขาเรียกยังไงอ่ะ ขออนุญาตชี้แจงนะคะ ในชาวราศีตุลเลยแล้วกันเนาะ บางคนไม่เข้าใจเนาะ พิมพ์คำถามเราไม่ใช่ว่าเสีย 299 เราดูแบบตลอดชีวิตเราเลย มันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ เนาะ เข้าใจตรงกันนะจ๊ะที่รักนะ โอเคนะคะ <coughs> อดีตนะคะ โซเมทเดือนมีนาคมนะคะ ชาวราศีตุลนะคะ ราศีตุลเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ อดีตที่ผ่านมาคุณเจออะไร โอ้โห ไพ่ใบนี้หล่นลงมาเลย ราศีตุลอกหักรักคุดเหรอคะ รักสามเศร้าเราสามคนเหรอ ผิดหวังเสียใจไม่เป็นไปอย่างที่ใจเราต้องการที่ใจเราปรารถนา เอาละ ใครบางคนนะคะอยู่ด้วยกันแล้ว ราศีตุลบางคนก็อยู่ด้วยกันแล้วเป็นครอบครัวแล้วอยู่ด้วยกันแล้วนะแต่กำลังลังเลใจ สองจิตสองใจเพราะอะไรนะคะ ความสัมพันธ์ทำไมคะมันมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการใช้จ่ายเงินทองเข้ามาเกี่ยวข้องเหรอ ยุติความสัมพันธ์ลงนะคะเสียใจที่ผ่านมาในอดีตที่ผ่านมานะคะ มันเหมือนมองไม่เห็นทางออกในความรักความสัมพันธ์นะคะยุติความรักความสัมพันธ์ไว้แล้วแค่ถือเหรียญไว้ถือความรู้สึกไว้นะคะเป็นแบบนี้ไหมหรือบางคนก็อาจจะยังคงประคองความเป็นครอบครัวไว้หรือ การเป็นการคบหาดูใจหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ แค่ประคอง ประคองให้มันคงอยู่แต่สถานการณ์ความรักไม่ค่อยดีนะในอดีตที่ผ่านมาบางคนก็อาจจะจบไปแล้วด้วยบางคนก็อาจจะแบบว่าความสัมพันธ์นิ่งเงียบหรือคนนั้นเขาคนนั้นหรือเธอคนนั้นหายไปจากชีวิตคุณแล้วนะราศีตุลนะ เอาล่ะทีนี้เรามาดูใจคุณก่อนสถานการณ์ตอนนี้คุณเป็นอย่างไรนะ สามถ้วย อาจจะมีความสุขดีกับเพื่อนนะคะ หรือนะคะมาแล้วนะคะวิบากกรรมคนในความลับว้าว ใจคุณกำลังนึกถึงใครก็ไม่รู้นะคะ ราศีตุลรู้สึกนึกถึงใครไม่รู้แสดงว่าราศีตุลนี่มีแฟนแล้วรู้สึกหยุดนิ่งในความสัมพันธ์เพราะเรานึกถึงคนอื่นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ คะใจคุณนึกถึงอะไรไม่รู้นะหรือนึกถึงใครคนใดคนหนึ่งเหมือน ถ้าคุณเป็นคุณผู้หญิง นะคะบางที อาจจะมี อะไรบางสิ่งบางอย่างที่เป็นความสัมพันธ์ที่แบบ บอกใครไม่ได้เป็นความลับนะ คุณผู้ชายนะคะอาจจะไปรู้สึกดีกับใครสักคนหนึ่งเป็นคนเก่าในอดีตแล้วรู้สึกนึกถึงใจคุณ ยังเก็บใครไว้คะเนี่ย ยังเก็บใครไว้ยังขอโอกาสนะคะเป็นความสัมพันธ์ที่มันเหมือนคุณจะเลือก คุณลังเลใจคุณรู้สึก เหมือนคนที่คุณอยู่หรือคนที่คุณคบที่ผ่านมามันไม่ได้เป็นไปอย่างที่ใจคุณต้องการ เอาง่ายๆเรียกว่าอยู่กับคนนี้ใจไปอยู่กับใครก็ไม่รู้อะไรแบบนี้นะเหมือนเป็นวิบากกรรมในความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยความสัมพันธ์ที่คุณเจอนะตอนนี้นะเขารู้สึกแบบไหน เขาคนนั้นนะคะเดินจากคุณไปแล้วแหละ8ถ้วยอันนี้คือไม่รู้ว่าใจเขาคือคุณจะถามถึงคุณที่คนคบปัจจุบันเพิ่งนิ่งเงียบไปหรือคนในอดีตคุณไม่แน่ใจนะว่าไพ่สถานการณ์จะเปิดแบบไหนนะโอ้ เอาละคนที่คุณคิดว่าจะไปในอนาคตหรืออะไรเนี่ยนะมัน เขาคิดว่าเขาอดทนนะคะ ใจเขารู้สึกว่าเขาอดทนกับคุณหรือไพ่อาจจะสลับกันไปทางคุณว่าเขา <coughs> นะไม่ได้รับ เขาเรียกว่าอะไรอะความรักที่เท่าเทียมกัน เขาอาจจะรักคุณมากหรือคุณอาจจะรักเขามากกว่านะมีคนที่เจ้าชู้นอกใจนะ นะคะ เรื่องกิเลสตัณหาของมนุษย์เรานะคะ <coughs> ก็อาจจะมีการดื่มกินนะคะนอกใจไปมีคนอื่นนะใจเขารู้สึกเหมือนว่าคนราศีตุลอาจจะเป็นผู้โดนกระทำหรือเขาก็ทำคุณก็ได้มีพลังงานของราศีตุลของคุณขึ้นมานะคะ ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ดีในความรู้สึกเหมือนตัวเขาหาทางออกไม่เจอ ในความเป็นคุณหรือในความเป็นตัวเขาก็ได้นะคะคือมีการจบสิ้นและในความสัมพันธ์นี้ เขารู้สึกว่าถ้ามันไม่จบมันก็ไม่มีวันหาทางออกนะคะแสดงว่าเป็นพลังงานที่เจอคนที่ เขาเรียกว่าหมอขออนุญาตพูดว่าศีลไม่เสมอกันแล้วกันนะ คะทีนี้เราจะมาดูต่อว่านะ soulmate ของเดือน <coughs> soulmate ราศีตุลเดือนมีนาคมเป็นประมาณไหนนะ คะ เอาละนะ King of Wands นะ มีการรอคอยเพื่อจะเริ่มต้นใหม่พลังงานของการเริ่มต้นใหม่หรือสิ่งใหม่ๆกำลังจะเข้ามานะขอให้พบเจอความรักนะคะผู้ชายหรือผู้หญิงที่จะมามอบความรักให้คุณนะคะที่แท้จริงที่ดีๆนะหมออยากจะเปิดให้เป็นแบบนั้นนะคะ The Chariot นะคะ นะคะแต่มันจะมีข้อแม้ว่านะคะความรู้สึกของคุณที่หาทางออกไม่เจอหรือความรู้สึกของคุณที่เศร้าเสียใจเพราะไพ่เป็น3ดาบคุณต้องเคลียร์ energy ก่อนนะเดือนมีนานี้เคลียร์ทันไหมนะคะ หาทางออกไม่ได้เลยมืดแปดด้านเลยอะนะคะ10ดาบด้วยโดนแทงข้างหลังผิดหวังรักสามเศร้าอะไรเงี้ยถ้าเกิดพลังงาน energy ที่เข้ามาใหม่นะจะต้องไม่เป็นแบบนี้นะเอาแบบคนที่ศีลเสมอกันนะคะเอาละข้อความความรักที่โซเมทหรือเขาคนนั้นที่ยังไม่ได้เจอคุณนะคะ เขาบอกว่าตอนนี้นะคะอาจจะกำลังเขาเรียกว่าอะไรอะ <coughs> นะใช้เขาเรียกอะไรใช้ปัญญาญาณนะคะ หาคนที่ศีลเสมอกันนะคะต้องให้อภัย กับความรักครั้งเก่าก่อนนะอันนี้คือเป็นการให้อภัยความรักเก่าความรักครั้งเก่า ต้องให้อภัยก่อนนะ กลับมารักตัวเองกลับมาอยู่กับตนเองก่อนเยอะๆนะแล้วก็รอคอยนะคะเดือนมีนาคมคุณราศีตุลนะคะรอคอยหรืออาจจะมีใครบางคนหรือว่าเขาคนนั้นนะคะอาจจะเป็นคน ที่อยู่ต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลหรืออยู่ต่างจังหวัดนะคะต่างประเทศก็ได้นะหรืออาจจะเป็นคนไทยที่ไปเดินทางไปทำงานที่ต่างประเทศได้พบเจอพูดคุยกันนะคะแต่มันเป็นแค่ระยะแรกๆเริ่มแค่นั้นนะเพราะมันเป็นแค่หนึ่งไม้เท้านะพลังงาน energy บอกว่า ต้องลืมความเจ็บปวดก่อนเพราะสงสัยมันเหมือนเพิ่ง ความรู้สึกมันยังมีอยู่เยอะนะคะในพลังงานที่หน้าไพ่ที่หมออ่านออกมานะราศีตุลนะเหมือนกลับมาอยู่กับตัวเองก่อนกลับมาอยู่คนเดียวก่อนถามตนเองก่อนว่าที่ผ่านมาคืออะไร ใครแบบคนแบบไหนที่ใจเราต้องการจริงๆนะคะ นะคะ อย่าให้ ความต้องการของสังคมมาตีกรอบในความรู้สึกหรือความรักของเราอันนั้นคือไม่ใช่ความรักนะคะ นะทีนี้เรามาดูแนวโน้มในอนาคตกันค่ะ แนวโน้มในอนาคตโซเมทกำลังนะคะบอกให้คุณว่านะคะ ให้อภัยปลดปล่อยความรักแล้วก็รอคอยเพื่อจะได้พบเจอพูดคุยหรืออะไรประมาณนี้นะเห็นไหมมาแล้ว King of Wands กับ Queen of Wands นะเขานะคะผู้นั้นที่เคียงคู่กับคุณคนที่ศีลเสมอกันนะกำลังจะเข้ามาแต่มันมีข้อแม้ว่าคุณต้องนะคะ ตัดความทุกข์ความเศร้าเสียใจก่อนนะ ความสุขนะคะในอดีต ความรักนะคะ อย่าเก็บความรู้สึกที่ทุกข์เศร้าใจหรือในอดีตหรือคนในอดีตหรืออะไรแบบนี้นะ มานะมีความหวาดระแวงในความสัมพันธ์เวลาถ้าเรายังไม่ลืมความเจ็บปวดนะคะไม่ว่าคนที่เข้ามาดีแค่ไหนเราก็จะมีความหวาดระแวงมีอารมณ์ทะเลาะโมโหมีอารมณ์ไม่เข้าใจเพราะว่าเรายังไม่พร้อม คือเหมือนเราไม่พร้อมที่จะไปวิ่งอ่ะเหมือนตัวเรากินข้าวอิ่มๆเราจะวิ่งเราวิ่งไม่ได้แล้วค่ะเพราะเราจุกท้องเราก็ไม่พร้อมวิ่งนะหรือเราไม่พร้อมกระโดดลงไปในความสัมพันธ์ถ้าใครคนหนึ่งยังค้างใจเรายังคาใจเรายังไม่ได้ให้อภัยตัวเองไม่ได้ให้อภัยผู้อื่นอะไรประมาณนี้คือเคลียร์ใจก่อนนะเคลียร์ก่อนนะแล้วค่อยเช็คพลังงานโซเมกเดือนต่อไปแล้วกันนะคะราศีตุลนะ นะอะไรที่มันไม่ใช่ก็ไม่ต้องพยายามมากเนาะ นะคะหมออยากจะฝากบอกนะเรามาดู Love Oracle ก่อนค่ะ เรามาดู Love Oracle ก่อนจะให้ บอกอะไรบ้างอะสิ่งดีๆสิ่งใดที่จะเกิดขึ้นไหมโซเมท <coughs> ราศีตุลคะเดือนมีนาคม นะคะเขาบอกว่า ความรักนะ มันเป็นผีเสื้อโอ้ มาแล้วผีเสื้อนะความรู้สึก ผีเสื้อกำลังจะโบยบินใครคนหนึ่งนะคะจะเดินเข้ามาหาคุณนะเนี่ย มีการเจอคนใหม่นัดเดทอะไรก็แล้วแต่นะ แต่นะคะ เขาบอกว่ามันมีการ hurt กันนะคะหัวใจแตกสลายขึ้นนะคะอันนี้เนาะนะคะ แสดงว่าคุณ hurt คุณ sad เสียใจนะคะเศร้าเสียใจ break up feeling นะคะจากความสัมพันธ์ที่มันไม่ดีอะนะ เอาง่ายๆตอนเช้าตื่นมาต้องไม่คิดถึงเรื่องทุกข์เรื่องเศร้าก่อนนะพลังงานยังไม่เปิดนะ นะคะเนี่ยเห็นไหมพอพลังงานดีมาปุ๊บความคิดที่ the relationship is over เนี่ยก็คือความสัมพันธ์มันตายไปแล้วมันพังไปแล้วมันแบบตื่นเช้ามาปุ๊บ แหมให้นึกถึงความสุขความโชคดีอะไรก็แล้วแต่แต่แบบ เอาอีกแล้วเครียดเศร้าโอ๊ยนู่นนี่นั่นไม่เอานะโอเคนะคะ มาดูกันเลย เคลียร์ใจนะเคลียร์ใจด่วนเลยตอนนี้นะ อย่าเพิ่งถามหาเรื่องเนื้อคู่นะเคลียร์พลังงาน energy ของตัวเองก่อนนะ โอเค ตอนนี้เรามาดูนะ ไพ่ The Star ไพ่แม่มดบอกว่าอย่างไรอะคุณตุล soulmate มาได้ไหม เดือนมีนาคมนะคะชาวราศีตุลนะ soulmate เป็นแบบพลังงานเนื้อคู่พลังงานความรักที่ดีๆที่สวยงาม The Star นี่ก็เหมือนแบบให้เราเคลียร์ใจนะคะ มันเหมือนความรักมันไปไม่ได้อะThe Star นะอะโสดอยู่ก่อน ยังโสดอยู่ก่อนแล้วกัน รอความพร้อมเนี่ยเห็นไหมไพ่แม่มดยังบอกเลยหมาคาบไปแดกแล้วคนของเราเนี่ยอดทนในความสัมพันธ์มานานนานเนี่ย The Star เนี่ยแบบ ฉันทำเพื่อเธอทุกสิ่งอายกเว้นดาวเดินบนฟ้านอกนั้นฉันมอบให้เธออะคุณตุลต้องทำแบบนี้ป่ะหรือว่าคุณ ยังไง โสดเนาะ ในท้ายที่สุดคนอื่นก็ฉกอะไรของเราไป ความสัมพันธ์ที่ต้องทุ่มเทเหนื่อยกายเหนื่อยใจโอ้ยมันเหนื่อยขนาดนี้อะเขาก็เอาแต่ใจตัวเอง เอาแต่ใจตัวเอง แล้วก็อาจจะเป็นคนที่โดดเด่นถูกใจแล้วนู่นนี่นั่นแต่เขาไม่ค่อยเห็นค่าในตัวเรานะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้หรือจะเป็นคนไทยก็ได้นะคะ มันเหมือนว่า เรายิ่งใฝ่ฟ้าแต่เขาก็ห่างไปเนี่ยไพ่นะคะ เดี๋ยวเปิดให้อีกใบหนึ่ง7เหรียญ นะคะ ตอนนี้ คุณไม่พร้อมหรอกพลังงานเนี่ย7เหรียญก็คือจะคุยกับใครก็แค่คุยๆแล้วก็มีความสงสัยอีกว่าเอ๊ะฉัน จะไปได้ไหมจะพัฒนาได้ไหมความรักของฉันครั้งนี้จะมีความสงสัยใครรู้อีกมีความสงสัยในความสัมพันธ์ นะคะ ตอนนี้ก็รีแลกซ์บ้างอะ ถ้าเกิดใครจะโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานหรืออะไรก็โฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานไปก่อนความรักก็เดือนมีนาคมก็เบรกๆไว้ก่อนนะราศีตุลนะ หมอพยายามจะแบบจะเปิดขึ้นให้มันดีอ่ะมันไม่ดีอ่ะเจ <laughs> นะ ก็ อาจจะแบบกลับมาอยู่กับตัวเองก่อนว่าเราพร้อมตอนไหนนะอาจจะมีพลังงานข่าวดีจากความรักแต่เขาก็อาจจะยังส่งมาถึงเราไม่ได้เขาบอกว่าส่งกำลังใจให้เราให้อภัยตนเองแล้วก็ให้อภัยผู้อื่นเนาะลืมความทุกข์ความเจ็บปวดก่อนนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดมีปัญหาแบบว่าหาทางออกไม่เจอเครียดทุกข์เศร้าวิตกกังวลก็ดูดวงแบบพูดคุยดีกว่านะคะจะได้ หาทางออกของปัญหานะคะเนาะ โอเคนะคะขอให้มีความสุขแล้วกันเนาะอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์นะคะแล้วก็นะคะคอมเมนต์ด้วยความสุภาพนะคะคลิปนี้ไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ